จากกรณีที่มีการให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายค่ะกลับเข้าที่พักได้ท่ามกลางการจับตาว่าฝ่ายกัมพูชาจะมีการละเมิดรุกพื้นที่บ้านหนองจานหรือไม่โดยมีรายงานเผยแพร่ว่าชาวบ้านค่ะเริ่มเดินทางเข้าบริเวณชายแดนสระแก้วซึ่งฝ่ายไทยก็ได้มีการเตรียมกำลังไว้แล้วทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวค่ะถูกเปิดเผยเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2568 โดยเพจทางรถไฟสายมรณะออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่าตอนนี้คนเขมรเริ่มเข้าพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วบึงตะกวนแล้วและมีการถ่ายรูปแนวรั้วลวดหนามที่ทหารไทยวางไว้แล้วเผยแพร่ลงในโซเชียลบ้างแล้วนะครับดูพอรู้แนวแล้วครับว่าเราวางไว้ถึงไหนเดี๋ยวเลย 72 ชั่วโมงจะค่อยเปิดกันเพราะมีคนขอไว้ผมเห็นคนเขมรบางคนก็เก่งนะครับเขาก็เริ่มที่จะเอาภาพเอาคลิปไปหาพิกัดว่าทหารไทยวางรั้วลวดหนามตรงไหนบ้างแล้วเผยแพร่ให้คนเขมรที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ได้ทราบส่วนทหารเขมรและคนเขมรที่อยู่ในพื้นที่เขาเห็นปุ๊บก็รู้ว่าแนวอยู่ตรงไหนแต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งถ้าไม่มีมาตรการแก้เกมอะไรจากทางไทยสิ่งที่ท่านจะเห็นตามมาจากนี้ประชาชนเขมรที่มาด้วยตนเองหรือจะตั้งมาก็แล้วแต่จะเริ่มกดดันทหารไทยตามรั้วลวดหนามเหมือนเดิมเช่นที่เราเคยเห็นไปก่อนหน้านี้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วก็จะวนเป็นวัฏจักรไปบีบน้ำตาเอาฝรั่งมาถ่ายภาพโชว์จัดม็อบมารื้อรั้วแล้วคฟ.ก็เข้าเกิดการปะทะไทยก็เสียหายในภาพลักษณ์วนไปปล.บางคนบอกให้รื้อบ้านออกทั้งหมดตอนนี้มันเป็นซากไปหมดแล้วครับถ้าดูจากคลิปที่ทหารถ่ายและแชร์กันประเด็นคือต่อให้บ้านถูกรื้อพื้นที่ตรงนั้นคนเขมรที่อยู่มันก็ถือว่าเป็นที่ดินทำกินของตนเองอยู่ยังไงก็ต้องหาทางเข้าไปและฮุนมาเน็ตและฮุเซนก็ต้องหาทางบีบไทยหลอกไทยใช้กลโกงทุกวิถีทางแต่หนองยาแก้วผมยังไม่เห็นแนวรั้วหนามสักพักคงจะได้เห็นถ่ายลงเยอะๆดีครับผมจะได้รู้แนวและเผยแพร่หลังจากนี้ต่อไปนักการเมืองหน้าไหนจะสั่งรื้อสั่งย่นรั้วลวดหนามต้องตอบคำถามประชาชนคนไทยให้ได้ ขณะที่ในเพจ Facebook Army Military Force ค่ะก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับข้อความเปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่บ้านหนองจันด้วยว่าทหารไทยเข้ารื้อถอนบ้านเรือนพวกเขมรรุกล้ำแผ่นดินไทยบ้านหนองจาน 29 ธันวาคมสื่อ Fresh News ของกัมพูชาได้มีการรายงานว่าชาวบ้านเปรยจันหรือว่าบ้านหนองจานซึ่งสื่อกัมพูชาอ้างอย่างนี้ได้เริ่มเดินทางกลับเข้าพื้นที่เพื่อตรวจสอบความเสียหายของบ้านเรือนหลังเสร็จสิ้นการสู้รบพร้อมทั้งมีการระบุข้อความกล่าวหาว่าฝ่ายไทยเป็นผู้เปิดฉากทิ้งบึมใส่ชุมชนดังกล่าวจนได้รับความเสียหายอย่างหนักอย่างไรก็ตามสื่อ Fresh News ยังมีการอ้างอีกว่า ขอเรียนชี้แจงพี่น้องประชาชนเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดว่าการหยุดระหว่างกัมพูชาและไทยนั้นมีผลบังคับใช้แล้วและจะดำเนินการต่อไปในระยะยาวไม่ใช่เพียงแค่ 72 ชั่วโมงส่วนกรณีที่ทั้งสองฝ่ายหยุดปะทะครบระยะเวลา 72 ชั่วโมงนั้นทางฝ่ายไทยจะทำการปล่อยตัวทหารกัมพูชาจำนวน 18 นายด้านกองทัพภาคที่ 1 ได้มีการเผยแพร่การตอกย้ำในจุดยืนของประเทศไทยต่อมาตรการหยุดปะทะโดยพลอากาศเอกประภาสสอนใจดีผู้อำนวยการศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาประเทศไทยขอตอกย้ำและยืนยันเพื่อความชัดเจนว่าการดำเนินการของรัฐบาลและกองทัพไทยตลอดช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมายึดหลักความรับผิดชอบความรอบคอบและมาตรฐานสากลเป็นสำคัญโดยมีเป้าหมายสูงสุดคือความปลอดภัยของประชาชนการปกป้องอธิปไตยของชาติและการลดความสูญเสียของทุกฝ่ายประเทศไทยได้เข้าร่วมมาตรการหยุดปะทะทันทีณจุดที่ตั้งซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2568 เพื่อเป็นมาตรการลดความตึงเครียดและคุ้มครองชีวิตประชาชนภายใต้หลักการที่ชัดเจนว่าการหยุดปะทะดังกล่าวไม่กระทบต่อสิทธิอธิปไตยหรือจุดยืนของประเทศไทยในประเด็นเขตแดนและไม่ถือเป็นการยอมรับการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงใดๆในพื้นที่รัฐบาลไทยและกองทัพไทยยังคงตรึงกำลังเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมดำเนินการตามกรอบกฎหมายระหว่างประเทศและกลไกที่ตกลงร่วมกันหากมีการละเมิดข้อตกลงหยุดปะทะหรือกระทำการที่กระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนและอธิปไตย